โอเค time to hunt นะฮะ ตอนนี้อาหารของเราก็หมดแล้วนะฮะ เราจะต้องล่าอาหารนะฮะ เพื่อน้องของเรานะฮะ ถึงเวลาแล้วฮะ ตอนนี้ก็มีทีเร็กวัยรุ่น เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันในเกมเกาะไดโนเสาร์กันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็วันนี้ผมได้มีโอกาสนะฮะ มาเป็นครอบครัวทีเร็กนะฮะ ตอนนี้ผมก็เพิ่งเกิดออกมาจากไข่นะฮะ มีพี่น้องทั้งหมดสองตัวนะฮะ ที่เป็นสีเดียวกันนะฮะ ส่วนเจ้าตัวสีส้มข้างๆนี่ก็ไม่ใช่นะฮะ เป็นลูกของตัวอื่นนะฮะ ที่แม่มันทิ้งไปนะฮะ โคตรน่าสงสารเลยนะฮะ ก็แม่ของเรานะฮะ ก็ได้รับเลี้ยงเขานะฮะ เป็นลูกบุญธรรมนะฮะ โอเค เข้าเรื่องนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะ ผมจะพาเพื่อนนะฮะ มาใช้ชีวิตเป็นทีเร็กเด็กกันนะฮะซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาได้นำทีเร็กเด็กออกไปจากระบบ Progression นะฮะ ทำให้กว่าจะมีคนมา nest หรือว่าเชิญเราเป็นไข่นะฮะ ก็นานๆมีครั้งนะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็มีโอกาสได้เป็นลูกทีเร็กนะฮะ ก็จะได้ให้เพื่อนๆดูนะฮะว่าเราต้องปฏิบัติตัวยังไงฮะ ถึงจะอยู่รอดจากดินแดนอันโหดร้ายแห่งนี้ไปได้นะ ขั้นแรกนะฮะ สิ่งที่สำคัญที่สุดฮะ คือคุณต้องอยู่ติดแม่ฮะ อย่าไปห่างจากแม่เด็ดขาดนะฮะ เพราะว่ามีนักล่าตัวเล็กอย่างเช่นเฮเรลา ออสโต จ้องที่จะกินเราอยู่ตลอดนะฮะ นี่ฮะ พยายามอยู่แบบนี้เลยนะฮะ อยู่เหมือนไก่เลยนะฮะ อยู่ใต้ตัวแม่เลย ตอนนี้เราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารนะ เพราะว่าแม่เขาได้เตรียมอาหารไว้ให้แล้วนะฮะ ทางด้านหลังนะฮะ เป็นซากของอะโครแคนโทซอรัสนะฮะ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ในการเติบโตของผมนะฮะ ก็รู้สึกว่าอาจจะมีโอกาสโตเป็นผู้ใหญ่ได้นะฮะ เพราะว่าเราก็มีถึงทีเร็กที่เป็นตัวเต็มวัยนะฮะ ถึงสองตัวนะฮะ ตัวสีเขียวทางด้านขวานะฮะ แล้วก็ตัวแม่ของเรานะฮะ แล้วก็อีกตัวนะฮะ ที่เป็นสีส้มตรงนี้นะฮะ ที่เขากำลังจะโตเป็นผู้ใหญ่นะฮะ ก็ถือว่าเมื่อเขาโตแล้วนะฮะ ก็น่าจะเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมได้นะฮะ ต้องบอกเลยว่านะฮะ ทีเร็กเด็กน้อยเนี่ยมันเป็นไดโนเสาร์ที่กินจุเหมือนกันนะฮะ แล้วก็หิวง่ายด้วย เขาจะเป็นไดโนเสาร์ที่โตไวมากนะฮะ เพราะฉะนั้นฮะนี่ก็คือเหตุผลที่คนที่เป็นแม่นะฮะต้องเตรียมอาหารไว้ให้ลูกนะฮะก่อนที่จะวางไข่นะฮะ คือตอนนี้เนี่ยมันจะลำบากนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันยังไม่มีระบบที่เราสามารถที่จะคาบเนื้อกลับไปที่รังได้นะฮะ ซึ่งในตอนแรกที่เกมออกมาแรกๆนะฮะเขาก็มีการโชว์ระบบนี้ออกมาให้เราได้ดูนะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้นำเข้ามาใส่ในเกมเลยนะฮะ ตั้งนานแล้วนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะโตขึ้นมานิดนึงแล้วนะฮะ แต่ว่าเราก็ต้องอยู่ติดแม่ไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่ายังมีไดโนเสาร์ที่ใหญ่กว่าออสโตและเฮอราอีกนะฮะ ตอนนี้ถ้าเจอกับออสโตหรือไม่ก็เฮอรานะฮะ ก็น่าจะสามารถสู้กับมันได้นะฮะ แต่ว่าก็ยังมีไดโนเสาร์ที่ใหญ่กว่านั้นนะฮะ นั่นก็คือยูทาแรปเตอร์นะฮะ ที่มันสามารถทำอันตรายกับไดโนเสาร์เด็กได้นะฮะ ต้องบอกเลยว่าในช่วงกำลังโตแบบนี้นะฮะ ต้องระวังเจ้ายูทาแรปเตอร์เป็นพิเศษเลยนะฮะ อืม เจ้าตัวแดงนี่รู้สึกว่าเขาจะยืนอยู่ท่านี้นานแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็มีสไปโนนะฮะหนึ่งตัวมานะฮะ ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะ รู้สึกว่าทีเร็กแก๊งนี้จะใจดีมากนะฮะ โดยเฉพาะตัวแม่ผมเนี่ยเขาใจดีมากเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็โตขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วนะฮะ น่าจะโตเกือบเท่าเจ้าตัวสีส้มตอนนั้นนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวสีส้มตัวนี้มันก็เปลี่ยนร่างเป็นซับแล้วนะฮะ ก็คือทีเร็กในวัยรุ่นนะฮะ ตอนนี้เขาก็ยังเป็นวัยรุ่นที่กำลังจะเป็นวัยรุ่น เข้าใจไหม <laughs> ก็คือยังไม่เป็นวัยรุ่นเต็มตัวนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นโตขึ้นมาจากเด็กนิดหนึ่ง คือกำลังจะเก่งอ่ะ พูดง่ายๆ โอ้โห คุณแม่นี่ขยันมีลูกจังเลย นี่ฮะ เราก็มีน้องน้อยเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะฮะ น้องน้อยที่กำลังน่ารักเลยนะฮะ ตัวเท่าเราตอนเด็กเลย แล้วก็มีลูกของเจ้าทีเร็กตัวเขียวตัวนั้นนะฮะ แต่ว่าเขาทิ้งลูกไปไหนไม่รู้ฮะ นิสัยไม่ดีเลยนะฮะ ปล่อยให้เราเลี้ยงลูกนะฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะ ญาติกันนะฮะ เราก็จะดูแลช่วยกันฮะ ถือว่าเป็นน้องอีกคนเลยแล้วกัน งับ ยิ่งโตนะฮะ ก็ยิ่งต้องการอาหารที่มากขึ้นนะฮะ จากเมื่อก่อนที่กัดคำเดียวก็อิ่มนะฮะ ตอนนี้สองคำถึงจะอิ่มนะฮะ กัดเพิ่มนะฮะ เผื่อไว้ <laughs> จริงๆไม่ต้องกินเพิ่มก็ได้นะฮะ แต่อาหารเราเยอะไง ก็เลยกินไปเถอะ นี่ฮะ คุณเจเน็ตเขียวนะฮะ ก็กลับมาแล้วนะฮะ มาดูแลลูกนะฮะ <laughs> เขาวางไข่ไว้ทั้งหมดสองฟองนะฮะ อีกฟองหนึ่งก็วางไข่แล้วมาเป็นภาระพวกตูนี่แหละ <laughs> เฮ้ยมีอโลมาวะ อโลมากินซากกับแม่ เฮ้ย แบบนี้ได้เหรอ ฟ้องแม่ฮะ ฟ้องแม่ นี่ฮะ เราต้องร้องฟ้องแม่ฮะ แม่ไม่หันไปดูเลย อือหือ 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 โอ้โห ดูคุณส้มเช้งฮะ คุณส้มเช้งเขาก็เป็นวัยรุ่นแล้วนะฮะ ก็สามารถที่จะปะทะกับเจ้าอโลได้แล้วนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าเราต้องรออีกนานแค่ไหนนะฮะ ถึงจะโตเป็นผู้ใหญ่นะฮะ โตเป็นเจ้าตัววัยรุ่นนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เขาได้เอาระบบ insert ออกไปนะฮะ แล้วก็ไม่สามารถดูสเกลได้นะฮะ ว่าเราโตไปขนาดไหนแล้วนะฮะ ทุกอย่างก็ต้องเดาเองนะฮะ ตอนนี้เล่นยากขึ้นฮะ เกมนี้บอกเลย นี่ครับผม ตอนนี้เราก็เจริญเติบโตขึ้นมาเป็นซับเล็กได้แล้วนะฮะ หลังจากที่ผมตรวจสอบนะ แล้วก็กด progression ไปนะฮะ ทำให้ตอนนี้เรามีขนาดที่โตกว่าเจ้านี่นะฮะ ขึ้นมานิดนึงนะฮะ เจ้าน้องชายของเรานะฮะ อาจจะเห็นขอบจอผมแดงนะฮะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะว่าถ้าเรากด progress แล้วนะฮะ เลือดเราจากที่เป็นจูวี่นะฮะ มันจะยังไม่ขึ้นนะฮะ เราต้องรออีกครู่หนึ่งนะฮะ มันถึงจะขึ้นนะฮะ ซึ่งทีเร็กนี่ก็เป็นไดโนเสาร์ที่รีเลือดโคตรเร็วนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ ไม่ต้องห่วง เฮ้ย เจ้านั่นมันมาขโมยเหยื่อ แม่ ทำอะไรอยู่เนี่ย ไม่สนใจเลย มัวแต่มองอะไรอยู่ไม่รู้นะฮะ แม่เนี่ย ไม่มาสักที เอาเอามา เห็นยัง เห็นยัง แม่ไปจัดการอโลดิ มันมาขโมยเหยื่อเนี่ย เดี๋ยวน้องกินไม่พอเนี่ย น้องเราตัวเล็กนะฮะ ก็ต้องการเหยื่อเหมือนกัน ต้องการอาหารเยอะเหมือนกันนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะล่าไดโนเสาร์ขนาดกลางได้แล้วนะฮะ ก็คือพวกเอวา ดิอาโบร ไดโอ อะไรเงี้ย โอเคแม่เขาไม่กัดนะฮะ เป็นผู้เล่นที่ดีเหมือนกันนะฮะไม่กัดมั่วนะฮะมีอาหารอยู่นะฮะก็แค่ขู่ออกไปนะฮะ ขู่ออกไปนะฮะไม่ให้อโลเข้ามากินอาหารนะฮะ แต่ถ้าอโลยังดื้อดึงเข้ามานะฮะอาจจะมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะฮะ แต่ว่าอโลนี่ก็ไม่อยู่ห่างพวกเราเลยนะ เอาไงแม่เอาไงแม่ไปกด G ทำไมเอา <laughs> ไปกด G ทำขาเป๋ทำไมล่ะ ต้องดูก่อนนะฮะว่าแม่จะให้เขาอยู่ด้วยหรือเปล่านะฮะอโลวิ่งหนีฮะเอา ไปจูบกันซะงั้น ไปคุยกันฮะอโลร้องเสียงสองมาฮะ เอาแม่แม่ชวนเป็นเพื่อนซะงั้นฮะ ร้องเสียงสองกลับฮะ <laughs> แล้วอาหารจะพอไหมเนี่ย น้องเนี่ยไม่ห่วงน้องเหรอ ยังเหลือน้องอีกคนนะฮะที่ยังไม่โตนะฮะ แล้วก็จูวี่น้องชายที่โตไล่เลี่ยกันกับเรานะฮะอีกหนึ่งตัวนะตรงนี้ เรามีพี่น้องทั้งหมดสามตัวนะฮะรวมเจ้าส้มก็เป็นสี่นะฮะ ตอนนี้แม่เจเน็ตเขียวก็กลับมาแล้วนะฮะและดูเหมือนว่าเขาจะไม่พอใจนะฮะที่มีอโลอยู่แถวนี้นะฮะ เขาร้องเสียงสามไปนะฮะเป็นการขู่นะฮะมีอโลถึงสองตัวนะฮะที่มาคอยกินซากลูกๆของเขานะฮะ แล้วก็น้องๆของเราด้วยนะฮะไม่รู้จะพอหรือเปล่าแม่เราก็ใจดีเกิน ตอนนี้น้องเราก็เปลี่ยนร่างแล้วนะฮะเป็นสีเหมือนแม่เลยนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเป็นสีที่ไม่เหมือนแม่นะฮะคือผมจะต้องออกเข้าใหม่ก่อนนะฮะสีผมถึงจะเปลี่ยนให้เป็นปกติเหมือนแม่นะฮะ แต่ว่าเอาสีนี้ก็แล้วกันนะฮะตอนนี้ขี้เกียจรีล็อกนะฮะ เอา หมดฮะตอนนี้ ชิปไก่แล้วไง อาหารหมดฮะ เราต้องล่านะฮะตอนนี้ไม่มีอาหารแล้วนะฮะ แล้วน้องของเราจะรอดไหมเนี่ย ตัวเล็กตั้งสองตัวเนี่ย ลูกของเจเน็ตเขียวด้วยนะฮะหนึ่งตัวนะฮะ แต่ว่าตัวผมก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วนะครับตอนนี้ก็กินไม่บ่อยแล้วนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผมพลาดเลยไปเนี่ย อ้าวแล้วไอ้อโลนี่มันตายไงวะเนี่ย พอดีเลยฮะน้องเรามีอาหารนะ นี่ไงกลุ่มน้องๆของเรานะฮะก็มีออสโตมาเพิ่มนะฮะ เจ้านี่ก็มาอยู่กับเราได้พักหนึ่งแล้วนะฮะเขาก็ไม่ทำร้ายเด็กน้อยของเรานะฮะก็เลยปล่อยให้เขาอยู่กับเราตามสบายเลย ไอ้อโลนี่ผมว่าไม่ไม่ใช่เจ๊เขียวก็ไอ้น้องเรานี่แหละกัดมันนะ <laughs> น่าจะน้องเรานะฮะคิดว่านะ โอเค time to hunt นะฮะตอนนี้อาหารของเราก็หมดแล้วนะฮะเราจะต้องล่าอาหารนะฮะเพื่อน้องของเรานะฮะ ถึงเวลาแล้วฮะตอนนี้ก็มีทีเร็กวัยรุ่นนะทั้งหมดสามตัวนะฮะแล้วก็มีทีเร็กตัวเต็มวัยนะฮะสองตัวนะฮะ ตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะพอที่จะล่าไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ได้แล้วนะฮะ นี่ถ้าเป็นชีวิตจริงๆนะฮะก็จะคล้ายๆกับว่าเราไปศึกษาดูงานนะฮะกับแม่นะฮะ <laughs> งานแรกของเรานะจะเป็นยังไงฮะ ตอนนี้ก็มีทีเร็กส้มนะฮะเดินตามแม่เราไปนะฮะทีเร็กกำพร้านะฮะ <laughs> อ่ะแล้วน้องไม่มา น้องจะอยู่กับเจเน็ตเขียวใช่ไหมสรุป จะมาไหมโอเคมาฮะ มาเป็นกำลังเสริมให้แม่นะฮะ ไม่รู้ว่าเราจะไปล่าที่ไหนกันนะฮะ เอ้า มาแค่นี้เหรอ พาเดินกลับซะงั้นนะ ตอนนี้นะฮะผมคุณ เอฟ เค วาย ฮะเขาก็บอกว่าเขามีอาหารฮะ แต่ว่าอาหารนี้สำหรับเด็กนะฮะ คือคุณแม่แล้วก็คุณ เอฟ เค วาย เนี่ยเขาจะให้อาหารกับพวกเรานะฮะ แต่ว่าพวกเขานี่จะไปล่าเองนะฮะ โคตรแบบมีน้ำใจฮะ เป็นเนื้อสไปโนนะฮะ ที่เพิ่งตกจากเขามาใช่ไหมเนี่ย รู้สึกว่าทำไมเป็นสไปโนตัวเล็กจัง อาจจะเป็นสไปโนที่เป็นตัวที่ยังไม่โตเต็มที่นะฮะ โอเค แล้วก็ไม่ต้องการอาหารอะไรมากนะฮะ ตอนนี้ก็นั่งรอให้เราโตเป็นตัวโตเต็มวัยสักทีนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเซฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ตัวผมก็กลายเป็นสีปกติแล้วนะฮะ นั่นก็คือสีเหมือนแม่ของผมนั่นเองนะฮะ แต่ว่าเราจะมีสีเข้มกว่าตัวแม่นะฮะ จะเป็นใบหน้านะฮะ สีน้ำตาลนะฮะ ขอบตาสีดำนะฮะ แล้วก็ลำตัวสีน้ำตาลนะฮะ ซึ่งจะต่างจากแม่ก็คือแม่เขาจะตัวขาวกว่านะฮะ ซีดกว่านะฮะ บอกเลยว่าสีนี้ก็เป็นสีทีเร็กที่ผมชอบที่สุดเลยนะฮะ หรือว่าผมเรียกเจ้านี่ว่าทีเร็กแพนด้านะฮะ <laughs> อืม ขนาดไล่เรียกกันแล้วฮะ กับเจ้าคุณส้มเช้งฮะ แต่ว่าเราตัวเล็กกว่านิดนึงนะฮะ หืม เฮ้ยนั่นน้องเรานี่ น้องไปโดนอะไรวะ ขาหักเลยฮะ ไม่รู้ไปโดนอะไรเหมือนกันนะฮะ เป๋มาเลยฮะ ต้องให้น้องไปพักก่อนนะฮะ น่าจะไปวิ่งซนมาแล้วก็ไปตกอะไรสักอย่างมานะฮะ <laughs> ต้องนอนรักษาประมาณห้านาทีนะฮะ ถึงจะหาย เอาละครับผมตอนนี้ทีเร็กของผมนะฮะ ก็ได้กลายเป็นทีเร็กตัวเต็มวัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้เราไม่ต้องกลัวใครแล้วนะฮะ ตอนนี้กลุ่มเราก็เหลือแค่หกตัวนะฮะ ก็มีเรานะฮะ สามตัวนะฮะ พี่น้องนะฮะ แล้วก็ลูกพี่เขียวสองตัวนะฮะ แล้วก็คุณส้มเช้งตัวนี้นะฮะ หนึ่งตัวนะฮะ เป็นหกตัวนะฮะ ตอนนี้คุณแม่ของเราก็ได้จากเราไปแล้วนะฮะ อันนี้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้หมายถึงตายนะ คือเขาไปพักผ่อนนะฮะ รู้สึกว่าน้องคนนี้เขาจะ เอ เอฟ เค นะฮะ หายไปไหนไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ผมยืนเรียกตั้งนานนะฮะ ไม่กระดุกกระดิกเลยนะฮะ ตอนนี้เราจะต้องหาอาหารใหม่แล้วนะฮะ เพราะว่าอาหารตรงนี้หมดแล้วนะฮะ ผมจะลองเดินไปฝั่งนี้นะฮะ เผื่อ เผื่อจะมีอาหารนะ ให้น้องของเรานะฮะ ดูเหมือนข้างหน้าน้องของเราจะเจออะไรบางอย่างฮะ มีการวิ่งไล่นะฮะ เด็กกำลังจะโตฮะ ช่วงนี้ทีเร็กมันกินเยอะฮะ กินบ่อยด้วยฮะ ถ้าไม่ได้กินต่อเนื่องนี่อาจตายได้นะฮะ นี่ผมก็อยากกัดช่วยอยู่นะฮะ แต่กลัวผิดคิวฮะ เอา เอาไปกัด ไปกัดลูกเขาเฉยเลย โอ้โห มาดูฮะว่าน้องเราจะล่าสำเร็จหรือเปล่าฮะเราไม่เข้าไปยุ่งฮะ เอาไงเอาไง <laughs> กัดไม่โดนสักตัวนะฮะเอาพี่พี่ส้มว่าไงพี่ส้มอ้าวพี่ส้มเก็บไปแล้วฮะโอ้โหพี่ส้มกัดดอกเดียวฮะ กัดดอกเดียวนี่รู้เรื่องเลยนะ โอ้โหพี่ส้มฮะมาแอบวางไข่ไว้ตอนไหนฮะ รู้ทั้งรู้ว่าไม่มีอาหารยังจะวางไข่อยู่นะ นี่แหละฮะตัวอย่างฮะไม่พร้อมยังมีบุตรฮะ <laughs> นี่มีแฝงแบบแนวคิดเล็กน้อยนะฮะ เราต้องหาอาหารนะฮะให้กับ ลูกของเขานะฮะ ไหนๆพี่ส้มเขาก็อยู่กับเรามานานฮะเราต้องช่วยเขาหน่อยนะฮะ โอ้โหพี่ส้มไปไวมากฮะไม่รอลูกเลย นี่กูต้องเป็นพี่เลี้ยงเด็กแล้วใช่ไหมเนี่ย อาหารอยู่ไหนวะเนี่ย ตอนนี้ลูกของพี่ส้มนะฮะก็บอกว่าผมกำลังจะอดตายโอ้โห มีคนพิมพ์ตอบกลับมานะฮะว่าเขามีชาน body นะฮะแล้วก็มีสุโค body นะฮะก็คือศพของเจ้าสองตัวนั้นนะฮะเราจะต้องพาเจ้าหนูนี่ไปกินนะฮะ ไม่งั้นเขาอดตายแน่ๆฮะ โอเคตรงนี้นี่เองนะฮะที่มีอาหารนะฮะ เจ้าเจเน็ตเขียวนี่แบบทิ้งลูกไว้ <laughs> นึกว่าไปไหนนะฮะอยู่นี่นี่เอง ดื่มน้ำดื่มท่าก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็รอให้เด็กน้อยมาถึงนะฮะลูกของพี่ส้มนะฮะ โอเครอดแล้วฮะสำหรับเจ้าตัวน้อยของเรานะฮะ วันนี้คง <laughs> จะไม่ต้องเลี้ยงเด็กเลยใช่ไหมตอนนี้ก็มีแค่พี่ส้มแล้วก็ลูกนะฮะแล้วก็น้องของเราก็ล็อกเอาท์ออกไปแล้วนะฮะ เหลือแค่เรานะฮะตอนนี้ตัวเดียวนะฮะ ต้องมาคอยดูแลลูกคนอื่นนะฮะ <laughs> โอเคตอนนี้ซากก็เยอะนะฮะสามารถกินได้แบบไม่อั้นเลย พี่เขียวนี่ก็ไปรับลูกมาแล้วนะ <laughs> นึกว่าลูกหายไปไหนที่แท้ขาหักนี่เองเนี่ย เฮ้ย พี่ส้ม ไม่ โอ้โหพี่ส้มตายฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าโดดน้ำตรงนี้มันจะตายฮะปกติถ้าเราโดดน้ำเนี่ยมันจะว่ายน้ำต่อใช่ไหม <laughs> ตรงนี้โดดแล้วตายฮะโอ้โหรู้เลยฮะ ไม่น่าเลย เอฟ เค วาย นี่แดกใหญ่เลยนะ <laughs> โอ้ยเสียดายแทนวะ ไม่น่าลองโดดเลย <laughs> โอ้ยเสียดายวะเก็บตั้งนานนะฮะ ไม่เป็นไรฮะเราจะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะฮะโดยการช่วยกันแดกเนื้อเขานะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราช่วยกันอ่ะเนสเขากลับมานะฮะ <laughs> สำหรับ พี่ส้มเช้งนะฮะโอ้โห เขาน่าจะเป็นเพื่อนกันกับ เอฟ เค วาย นะฮะ บอกว่าอยากเป็นอ่า T-Rex Grizzly Skin นะฮะก็คือ skin ของผมนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วผมจะวางไข่ให้เขาก็แล้วกันนะฮะ มีอะโคลนะฮะมาหนึ่งตัวนะฮะ บอกเลยว่าผมไม่ไว้ใจไดโนเสาร์ตัวไหนนะฮะนอกจากทีเร็กซ์ในตอนนี้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งคือเราจะ nest ให้กับพี่ส้มไง ก็เลยไม่อยากให้ไดโนเสาร์ตัวไหนมายุ่งแถวนี้นะฮะ เดินลงมาโดยไม่มีท่าทีนะฮะ ที่จะเกรงกลัวผมเลยนะฮะ ถ้าผมนะฮะจะรีล็อกออกไปนะฮะแล้วลูกจะอยู่ยังไงฮะถ้ามีอะโคลแบบนี้ งั้นก็ อืม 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 โอเค เราก็ได้อาหารเพิ่มแล้วนะฮะ กัดแป๊บเดียวฮะสำหรับทีเล็กนะฮะแป๊บเดียว โอเคฮะตอนนี้ผมก็คิดว่าอาหารก็คงน่าจะพอแล้วนะฮะสำหรับลูกของคุณ เอฟ เค วาย นะฮะสองตัวแล้วก็ลูกของผมนะฮะคุณส้มตัวหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ผมก็จะมาไข่ให้คุณส้มแล้ว I made a kill <laughs> เขาอยากจะฆ่านะฮะแต่ว่าผมฆ่าไปแล้วนะฮะ โอเคทีนี้เราจะมาเนสให้คุณส้มกันนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะผมก็จะขออนุญาตจบคลิปลงไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเอาไว้มาเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะสำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันฮะ